Fan Story ขอเสนอ ดาวซัลโว ห้า ลีกยุโรปฤดูกาลนี้ ในช่วงพักเบรกทีมชาติ Fan Story พาไปชมสถิติการยิงของดาวซัลโวแต่ละลีกไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ลาลีกา บุนเดสลีกา เซเรียอา และลีกเอิง เรามาดูกันว่าจะมีชื่อดาวยิงคนไหนที่ยิงเยอะที่สุดในแต่ละลีก เริ่มกันที่เซเรียอาอิตาลี หัวหอกสัญชาติออสเตรีย ที่เคยลงเล่นให้กับหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นทเวนเต้ แวร์เดอร์เบรเมน สโต๊กซิตี้ และเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก่อนจะไปค้าแข้งที่เซี่ยงไฮ้พอร์ตในปี สองพันสิบเก้า และย้ายมาที่โบโลญญา มาโก อานาโตวิช กองหน้าของโบโลญญาวัย สามสิบสาม ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ลงเล่น เจ็ด นัดยิงไปแล้ว หก ประตู นำเป็นดาวซัลโวของเซเรียอาในตอนนี้ ในนัดล่าสุดเจ้าตัวก็ยิงประตูชัยแซงฟิออเรนติน่าได้ และเป็นผู้เล่นที่สำคัญของโบโลญญาในขณะนี้ ข้ามไปที่ลาลิกาสเปน โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ศูนย์หน้าคนใหม่ของบาร์เซโลนาวัย สามสิบสี่ ปี พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าที่เก่งแต่ในบุนเดสลีกาไม่ใช่เรื่องจริง หลังยังคงขึ้นแท่นดาวซัลโวอันดับหนึ่งของลาลิกาสเปนในขณะนี้อยู่ที่ แปด ประตู หลังทำสองประตูในเกมเปิดบ้านเจอเอลเช่ถึงถิ่น สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งนำเป็นดาวซัลโวของลาลิกาในเวลานี้ และเป็นอีกหนึ่งความสุดยอดของวงการฟุตบอลอีกคน ต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน เรียกได้ว่าฮือฮาทั้งฟอร์มของสโมสรและดาวยิงประจำทีมเลยทีเดียว เพราะฤดูกาลนี้อูนิโอนมาแรงแบบไม่ปรึกษาใคร รั้งตำแหน่งจ่าฝูงบุนเดสลีกาหลังจากผ่านพ้นไป เจ็ด เกม และที่เจ๋งไม่แพ้กันคือผลงานของเบเกอร์ที่ไม่ได้เป็นอะไรกับอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลซึ่งกระทุ้งไปแล้วถึง หก ประตูของเบอร์หนึ่งดาวซัลโวของทีมณเวลานี้ และไม่ได้เก่งแค่การทำประตูเท่านั้น เพราะเจ้าตัวยังทำอีก สาม แอสซิสต์รวมๆแล้วเจ้าตัวมีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมถึง เก้า ลูกเลยทีเดียว จากการลงเล่น เจ็ด เกม ซึ่งเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาเลย ข้ามไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศส เนย์มาร์สตาร์ดังของเปแอสเชฟอร์มยังคงร้อนแรงที่ลงประสานงานกับเมสซี่และเอ็มบัปเป้ลงสนามไป แปด นัดยิงไป แปด ประตูทำอีก แปด แอสซิสต์นำเป็นดาวซัลโวของลีกเอิงณขณะนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ที่ตัวเลขการทำแอสซิสต์ของเจ้าตัวทำเอาแฟนๆแอบตกใจเล็กน้อย ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับฤดูกาลนี้ ปิดท้ายเรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหัวหอกชื่อปีศาจคนนี้เออร์ลิง เบลฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มเทพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกแล้ว เมื่อเจ้าตัวเล่นยิงเอาจนบรรดากองหลังทีมคู่แข่งเริ่มจะท้อกันแล้ว ล่าสุดก็ซัดไปอีกหนึ่งประตูช่วยให้เรือใบสีฟ้าบุกไปถล่มวูฟแฮมตัน สามต่อศูนย์ ทำให้เขายิงนำโด่งเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งลงแข่งไป เจ็ด นัดยิง สิบเอ็ด ประตู และทำสถิติที่น่าสนใจและยากที่ใครจะทำลายได้ เช่นทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้ครบทุกรูปแบบแล้ว ทั้งเท้าซ้าย เท้าขวา ศีรษะยิงในกรอบหกหลา ยิงในกรอบเขตโทษ และยิงนอกกรอบเขตโทษ ลงเตะพรีเมียร์ลีก เจ็ด นัดยิงได้ สิบเอ็ด ประตู จากการใช้โอกาสเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งเท่านั้น กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูใน ห้า นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดที่ เก้า ประตู ทำลายสถิติเดิมของมิกควินและเซกิโอ อากุเอโรที่เคยทำไว้ แปด ประตูใน ห้า เกมแรก นี่เป็นแค่สถิติบางส่วนเท่านั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ รอติดตาม Fan Story ในคลิปถัดไป ห้ามพลาดนะครับ